โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม
โอ้ ดีครับสวัสดีครับพี่
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในไดโนเสาร์ part ที่ 12 กันแล้ว ซึ่งพี่เฟรม
เฮ้ย 12ก็เหรอเมื่อวานบอก9
<laughs>
<laughs>
คือทุกคนพระ
อะไร
แมงดา แมงดาแมงดามานี่หน่อยดิมานี่หน่อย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 ดิ มานี่หน่อยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนแมงดาแมงดามานี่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 
ไหนวะทำอะไรวะมึงทำอะไรวะ
มานี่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  มานี่ มานี่มานี่
ทำอะไรวะ
ไอพี่เฟรมพี่เฟรมมานี่พี่เฟรม
เอออะไรอะไรอะไร
มานี่มานี่มานี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไหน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 
พี่เห็นแล้วพี่ต้องอึ้งแล้วก็ทึ่งไปกับมัน
ไหนวะ
เอาเสื้อเกราะกับ รองเท้ามาให้กูใส่หน่อยเอาของมึงอะเอาถอดมา พี่รอดูมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอาไอ้นั่นออกมาเคียว
เออ
ออกมา
เชียวไหน
ไม่มึงตีกูดิ
เย้ย
ตีกู เอาเดี๋ยว
เออ
เวลกู
ใจเย็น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 
ไหนกูไม่เห็นฟ้าผ่าเลย
ไหน
ไม่เห็นฟ้าผ่าเลยของเก๊ปะเนี่ย
ฟ้าผ่าอะไร
ฟ้าผ่า
อุ้ยอุ้ย
เห็นป่ะพี่คือ
ฟ้าผ่าจริงว่ะ
ไอ้เคียวเนี่ยมันมีฟ้าผ่าเว้ยมานี่มานี่พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม มานี่มานี่
ที่ปล่อยไดโนเสาร์ออกมากัดมัน
คือเมื่อกี้มันมีฟ้าผ่าเว้ย
เออ
คือฟ้าผ่าแล้วพี่คิดว่าหลังคาเป็นรูตรงนั้นอะใครทำปะ
พี่ว่ามันนั่นแหละ
<laughs> มึงไปซ่อมเลยมึงเอาชุดมึงไป
มึ งขึ้นไปซ่อมเลยนะ
มึงขึ้นไปซ่อมเลยหลังคาบ้านเป็นรูเนี่ยโอ้โหเอ้ยบ้า
ก่อนที่มึงจะตาย
มาทุกคนเดี๋ยวต่อจาก
ไปซ่อมเลยนะ
part ก่อนนะครับผมซึ่งพี่เวฟบอกเลยว่าพี่เวฟได้ทำการพี่เฟรม
เฮ้ ย เฮ้ย แล้วมันจะหาเรื่องพี่วะ
ผมได้ทำการไปบริจาค ของให้กับลาวามานะฮะซึ่ง
เฮ้ย
กูก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยของที่หายนะครับก็มี
จ้อยจังวะ
กระดูกประมาณ20กว่าอันแล้วก็จะเป็น pickaxe ของเราเนาะแล้วก็พลั่วของเรานะฮะซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์มเวลแล้วก็มา enchant ใหม่แล้วก็ได้ โอเคแต่ว่าเราขาดทุนตรงไม่มีโชคลาภ
นี่คืออะไร
ไม่นะโอเคมาทุกคนเดี๋ยว part นี้นะฮะเราจะมาทำการย้ายตรงนี้ไปห้องแลบใหม่ของเรากันนะฮะ
ว้าวไอ้กล่องเนี้ยได้ของมาเพียบเลยเนี่ยมีหอยมีเต่ามีนั่นมีนี่มีโน่น
ซึ่งตอนนี้เราก็ ใช่ตรงมีสไปโนด้วยอีก2ตัว
ไหน
เนี่ยสไปโน
อ๋อไอ้ตัวนี้เหรอ
เฮ้ยเอาสไปโนไปคืนชีพสไปโนคืนชีพเฮ้ยแมงดา
เดี๋ยวมึงทำอะไร
เฮ้ยมัน มึงขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านกับแมงดา
เออเนี่ยแต่มันซ่อมอยู่
เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมมีนี่อยู่ไม่ใช่เหรอวะทุกคน
มีอะไรวะ
มันมี ไอ้เมือกเขียวอะ เมือกเขียวมันต้อง
เกี่ยวแมงดามันเก็บไม่ใช่เหรอ
หรอ ไอ้เมือกเขียวอยู่ไหนวะเมือกเขียวอะ
เออ
ผมต้องการเมือกเขียวมากๆเลยนะตรงนี้
เก็บไว้ไหนอ่ะ
รู้สึกว่าเมือกเขียวมันไม่มีแมงดาบอกไม่มีว่ะ
เอาของมึงไปใช้หมดเปล่า
เมือกเขียวต้องใช้อะไรใช้นมใช้ข้าวใช้ไข่
โอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราครับเฮ้ยโอ้รู้แล้วเมือกเขียวอยู่ไหน
้ อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปอยู่กับลาวาแล้ว
เอ้าโอ้ นะมึงมันจ้อยอ่ะ <chuckles>
กูลืมไปว่ากูไปด้วย
จบเล
<laughs> ตอนเอาไปลืมไปว่าไปด้วยมาเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มา
ย
craft ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ craft เป็นไอ้เจ้าตัวเมือกเขียวนี้ไว้นะทุกคนคือเดี๋ยวผมจะทำการ
จุ๊บจุ๊บ
ชุบชีวิตสไปโนขึ้นมาอีก2ตัวแล้วกันเนาะ
ชุบชีวิตมันทำไมอ่ะมันยังไม่มีกรงเลยนะจะเอาใส่กรงใหญ่เหรอ
ใส่กรงเดียวกันไปเลยพี่
เฮ้ย
สไปโน3ตัวอยู่กรงเดียวกันไอ้
เราไม่เอาตรงนี้เป็นกินพืชเหรอ
ไม่ไอ้กรงสไปโนกรงมึงอะ
เดี๋ยวเอาไปใส่3ตัว
เอ
<laughs> มึงจะบ้าเลยไม่อึดอัดตาย
เอ้ยหรือว่าเราจะขยายที่ฟาร์มเราดีวะ
<chuckles> มันแง่กันนะ <chuckles> ฟาร์มไหน
เละ
ทำอะไร
เละเละอ่ะว่า
เอาเข้าไปมึง
ได้ซ่อมกูว่าเนี่ย ได้ซ่อมมึงอ่ะ
มีอะไรต้องพังหมดมึงเนี่ยนะ
ดูดิ
อยู่ดีไม่ว่าดี NPC กูตายปะเนี่ย
โชว์เหนือไงคือโชว์เหนือไงเผาคอกควายตัวเอง
<chuckles> เออ เขาโคกควาย
เอ้ยมึงเนี่ยเนาะไปทุกคน
เขาโคกควาย
เราไป นั่งทำเอ้ยเดี๋ยวลืมเอาท่อส่งแล้วก็ไอ้นี่ป่ะเดี๋ยวเราต้องไปทำที่ล้างฟอสซิลไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็มีฟอสซิลประมาณ64อันซึ่งพี่เฟรมมึงฟาร์มได้เท่าไหร่เนี่ย
ตายเถอะ ชุบ กูฟาร์มมาประมาณ40อ่ะ
เย้ย40เลย
เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
เอ้ยเอา40เอา40มาก่อนก็ได้พี่
เอาไปใส่นั่นแล้วอ่ะ
แล้ว เหล็กไปใส่หมดดิ
<chuckles> จริงพี่
มึงเอาเหล็กมาก่อน
<chuckles> ไม่มันแปรรูปแล้ว <chuckles>
What โอ
มันแปรรูปเป็นกง้แล้ว <chuckles>
ยบ้าเอ้ย มึงไม่คิดเหลือไว้เนี่ยเหรอ เหลือไว้สักนิด
เอ้ยกงเราต้องใช้เยอะ <chuckles>
โอ้โถเอ้ยไปทุกคนเรา
เฮ้ยกูเหลืออยู่40อันเอาเปล่า
เอา
เอ้ยเอามา
คือต้องการทำท่อส่งมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราคราฟไปทุกคน นะขอหน่อยดิ
เดี๋ยวทำให้
ผมขอหน่อยได้ไหมอยู่ตรงไหนพี่เอ้ยมานอนก่อนดิมานอน
อยู่
เดี๋ยวเราจะมานอนนี่ทุกคนคือแมงดาแฟนตาซีมันมาแอบฟักไอ้ตัวนี้ไปทุกคน
กำลังไป
นี่มันมาแอบฟักตัวมันไว้ไปทุกคน
<chuckles> คนน่าเกลียดเลย
คืออันนี้คือลูกมันทุกคน คือไอแมงดาเนี่ยมันได้ทำการ
<chuckles>
ผสมพันธุ์กับมือตัวเองนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นลูกมันเองนะทุกคน
อ๋อ ใช่เหรอ
ดูหน้าตาลูกมันดิพี่
<chuckles> เหมือนนั้นเดะ <chuckles>
เหมือนหำมันมากเลยเนี่ยอันเนี้ย สวัสดีเฮ้ยแมงดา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 
เออ กระจิ้วเหมือนกันเลย <chuckles>
<laughs> เอาดิเอาดิมันตายอ่ะมึงลดมึงลด
เอ้ยเน
มึงลด่มึงลดเอาดิเอาดิมึงกูสองมึงกูสอง
เฮ้ยแต่มันเท่ดีนะ
เนี่ยพี่คิดว่าเนื้อตัวนี้อร่อย
เหี้ยสไลด์มัน <chuckles> อาจจะอร่อยก็ได้นะ <chuckles>
<laughs> เอ้ระวังดีๆมึงกันระวังดีๆเฮ้ยมานอนมานอนหลังคาเอ้ย
พี่ว่าอีกสักพักมันจะกลายเป็นอีก2ตัวเนี่ยมันต้องเสร็จไอ้แมงดาแน่เลย <chuckles>
<laughs> เนี่ยทุกคนชื่อว่าแมงดามึงก็ตั้งชื่อไปซะมีหลายคนนะผมก็ทักเข้ามาว่าพี่เวฟครับ พี่เวฟครับพี่เวฟคะอยากจะรู้เฟซพี่แมงดาเหลือเกินนะครับพี่แมงดาบอกว่า
เอา
อย่าไปบอกชื่อเฟซแล้วก็อย่าไปแจกเฟซพี่แมงดาด้วยนะครับอยากจะฝากถึงน้องๆเนาะ ถามว่าทำไมถึงไม่อยากแจกนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องๆกำลังมโนว่าเขาหล่ออยู่ครับผมใช่
อ๋อ
คือมันบอ กผมว่าพี่เนี่ยน้องๆบอกว่าผมหล่อพี่ดูดิทั้งที่ผมหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเลยอ่ะผมอยากจะให้ทุกคนคิดว่าผมหล่ออยู่อย่างนี้แหละพี่ดีแล้ว
โอ้น้องๆเขาคิดไปเอง <chuckles> โอ้โห
นั่นแหละ คือมันก็เลยบอกว่า
เออ
อย่าไปบอกว่ามันคือใครครับผมใช่ทุกคน
อ๋อ
คือ กลัวแบบทุกคนเห็นหน้าปุ๊บแล้วแบบยีฉันโลก
<chuckles>
<laughs> ยีสกปรก
แล้วตรงนี้มึงจะเลี้ยงอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตรงว่างๆของมึงเนี่ยไอแมงดา
อ๋อไม่
ไม่เห็นทำสักที
มึงมาทุบทิ้งเลยนะไอ้กรงว่างๆเนี่ย กูไม่ให้เลี้ยงไอ้กรงเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยให้มันเลี้ยงไปเถอะอย่างน้อยก็ได้เพิ่มไดโนเสาร์
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรครับอะไรครับไม่เห็นนะเขาเลี้ยงตัวแมงดาอยู่ข้างในนั่นน่ะ เดี๋ยวนะผมว่าผมจะทำไอ้เจ้าเครื่องอันนี้
มันมีม้าขี่ว่ะ
ไว้ไม่ใช่ตรงไม่ใช่เครื่องนี้หรอวะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นห้องแลบมันดูดิ
เฮ้ยไม่ใช่ เอาลกเครื่องนั้นไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ
เย้ ย เท
เครื่องล้างฟอสซิลอ๋อ
่ มันประตูเซเว่น
ใช่มันคือประตูเซเว่นพี่
อ้าวอย่างเท่
เดี๋ยวนะ
เออ
อันนี้มา
เนี่ยมึงไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวมึงไม่เคยเห็นนะ
มัน craft ได้ป่าวะ
<chuckles>
ไม่นานแล้วโดนกูตบอ่ะ
มึงนะอะเอาดิไปเราขุดไปเล่นพุ่นนะ
<laughs> มึงจะปิดทำไมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เครื่องล้างฟอสซิลไปไหนเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> <chuckles> อยู่นี่
หาเครื่องล้างฟอสซิลอยู่ไหน
อยู่นี่มึงบากวะเนี่ยเวฟ
เนี่ยทุกคน ไอ้แมงดามันไปจับม้ามาเล่นนะพี่คิดดู
<chuckles> ม้าหายไปไหนแล้วเนี่ย <chuckles>
ในเครื่องล้างฟอสซิล
นี่ไงไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอ้ไปทุกคนเรียก กูก็นึกว่ามันเก็บไม้บ้าเอ้ย มีอะไรดีวะเนี่ยชีวิตมึงเนี่ยพี่เฟรม
<chuckles> เออ <chuckles>
ไอ้พี่ผมมีงานให้พี่ทำเหรอพี่
อะไรว่าไง
ผมต้องการไอ้เจ้าหินเนี่ยเยอะๆเลยไอ้หินเรียบเนี่ย
หินอะไรอ่ะ หินเรียบเหรอเอานี่มา
พี่สร้างโรงงานหินเรียบให้หน่อย
โอ้เอา pickaxe มา pickaxe มา
พี่กูก็ไม่มีของกูก็ตกลาวาไปแล้วไงอันหนึ่ง
เอา ไม่กูโยนให้มึงอันหนึ่งเมื่อกี้ของกู
เอา มึงโยนมาทำไม
เอากูโยนให้กูโยนแบบให้ไอ้แมงดาวขุดไปเล่นที่บ้าน
เอาไป อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้เราต้องใช้เอ้าแล้วเครื่องนั้นของเราอ๋ออยู่ในนี้
หินเดือ
โถ่เอ้ยอันนี้คือตัวอะไรวะทุกคน ผมจำไม่ได้มันคือตัวอะไรแต่ว่าก็ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน
ลองทำไปลองทำไป
เอ้ยเดี๋ยวค่อย
โอ
มันจะมีตั้วอ่ะไปเดี๋ยวเราไปค่อยดูดีกว่า เฮ้ยตอนนี้พี่เฟรม
อืม
ผมมีหน้าที่พี่นะพี่ต้องสร้างโรงงานนะพี่นะ
โรงงานอะไรหรือ
ใช่พี่ต้องทำโรงงานผลิตหินเรียบนะพี่นะ
โรงงานผลิตหินเรียบโอ้
ใช่คือตอนนี้เราต้องการโรงงานผลิตหินเรียบมากแมงดา
อ๋อ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
คือตอนเนี้ยมีขวาน enchant ไหม มีไหม
ไปฟาร์มไม้ <chuckles>
ขวาน enchant ไม่อ่ะเอาขวานมึงมาเอาขวานมา
ไม่
เอาขวานที่ใช้อยู่มาอ่ะเอานี่ไป
ชึบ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 
ทำเป็นโรงงานไม้ซะนะไป เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่า ไปตัดไม้ไกลๆอ่ะมึงมีม้าไปตัดไม้ไกลๆแล้วก็
อืม
ค่อย
ชึบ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 
นี่ทุกคน มาย้ายของก่อน อันนี้เครื่องแยกดินนะครับเราจะเอาไว้ตรงนี้แหละแล้วก็ไอ้เครื่องนี้
จะทำแบบแยกเลยเหรอไอโรงงานอะ ทำแบบแยกเลยเหรอโรงงานอะ
ใช่พี่ใช่
โอ้
อันนี้เราจะมาประมาณนี้ครับมันจะได้ไม่ต้องกว้างจนเกินไปแล้วเราก็จะใส่
จุ๊บปัดซื้อด้วยอะ
เรียบร้อยแล้วก็จะมี2อันในการที่เราจะได้ไดโนเสาร์เราใหม่มานะฮะซึ่งตอน้นี้
เย ย
กูเอาไข่สไปโนไปวางไว้ที่ไหนกูก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้นะ
ชื่อ
กูเอาไปวางไว้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เราจะปล่อยไปนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่เวฟว่าพี่เวฟจะมาเริ่มทำการสร้างสวนไดโนเสาร์ของเราก็น่าจะประมาณทางเข้าเนี่ยผมว่าผมจะทำตรงนี้ไว้ทางเข้าสวนไดโนเสาร์
<chuckles> ให้ตายเถอะ ชุบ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  ชุบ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 
บริเวณนี้เราต้องตัดต้นไม้ต้นนี้ออก เราจะทำเป็นทางเข้าสวนไดโนเสาร์ให้มันดูแบบ
นี่ไอ้ยาวไป ชุบชุบชุบ
ออกมาดูเดสใช่คือตอนนี้สวนไดโนเสาร์เราออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยดูดีก็มาว่ะ
ตรงนี้มีปะไม่มี โอเค คือไดโนเสาร์เนี่ยเราเลี้ยงซ้ำกันไปเลยหลายๆตัวก็มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง
ชุบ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 
แล้วก็คอกไดโนเสาร์เนี่ยเดี๋ยวพี่เวฟว่าพี่เวฟจะแก้คอกไดโนเสาร์ให้มันดูสวยกว่านี้นะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าคอกไดโนเสาร์มันดู
ทำไมอะ เท่จะตายโอ้โห
กันหลงป้ง
เท่จะตาย
คอกไดโนเสาร์ดูกันหลงป้งมากเลยทุกคน
<chuckles> เออมันเล็กเหรอ
ผมต้องการให้คอกไดโนเสาร์คือแบบมันต้องดูดี
โอ้โห
คือแบบไดโนเสาร์กินพืชก็อยู่ในคอกธรรมดาไดโนเสาร์กินเนื้อก็อยู่แบบในคอกที่แบบลึกลงไปใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สูงสูงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่หรืออย่างนั้นก็ได้เพราะว่ามันจะได้แบบมีความปลอดภัย
อ๋อดูน่ากลัว
ใช่มันจะได้ดูแบบดูน่ากลัวดูเท่
ดูน่าเกรงขาม
เดี๋ยวนะอันนี้เรา
จุ๊บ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 
มี item เลยเราจะเอาไปสร้างเดี๋ยวทุกคน item ที่เราจะเอาไปสร้าง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะอันนี้มา ต้องใช้สไปโน2ตัว
จุ๊บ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 
รุย เราจะเอาไข่สไปโน2อันนี้ไปทำการฟักนะครับแล้วก็เราจะไปฝากเลี้ยงในกรงพี่เฟรมก่อนถ้าเกิดว่ามันโตแล้วเนี่ยเราจะลากมันไปอยู่ที่อื่นนะทุกคนนะ
เฮ้ย มันไม่กินกันเหรอ
มันไม่กินพี่มันไม่กินประเภทเดียวกันไม่กินกันพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่เอากินพืชไปใส่น่ะมันซวยแน่นอนพี่
อ๋อ <chuckles> อ้าว
อร่อยอร่อย <laughs> อูมามิมันก็จะว่า
<chuckles> ไอ้กินพืชมันไม่สู้เหรอมันน่าจะสู้ได้ไหมเหรอ
<laughs> กินพืชเอา ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวใครมาฟักนกกระจอกเทศไว้กูปะเนี่ย
เออ
<laughs>
<chuckles> มึงฟักแต่พี่อะไรนะจอเทศ
กูฟักนกกระจอกเทศไว้ตั้งแต่เมื่อเหิงมาเนี่ย
มึงจะเอาไปเลี้ยงเหรอ <chuckles>
นกกระจอกเทศสองตัวนี้ก็
เอาไปเลี้ยงในกรงไอ้นี่ก็ได้กรงไอ้ปอนอะ กรงไอ้แมงดาเออกรงว่างๆของมันอะ
โอ้ ว่า เอานกกระจอกเทศไปปล่อยกันทุกคน ไป
อืม
เราต้องการเอานกกระจอก <laughs> มันคือนกกระจอกเทศเลยสองตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
ร้อยทั้งร้อยคือนกกระจอกเทศเดี๋ยวนะเราจะต้องเอานกกระจอกเทศไปปล่อยในกรงไอ้ปอน
ไอ้ตัวที่มันขายาวหัวยาวปะ อ๋อเหมือนแรปเตอร์
ใช่มันน่าใช่แหละ
จุบจุบ
นี่ไอตัวนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับเราจะปล่อยเขา อ๋อตกใจกูนึกว่ากูไอปอนมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้เดี๋ยวนะ
<chuckles>
เราจะมาทำการสร้างเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเป็นแบบป้อมปราการ ทางเข้าสวนไดโนเสาร์นี่
อ๋อสวนไดโนเสาร์เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ๊ะใครใช้ดาบวะ <laughs> เฮ้ยทุกคน
ดาบสายฟ้าพิฆาต
ตอนนี้ผมไม่มีพลั่วเลยว่ะมันต้องมีพลั่วพี่เฟรมมีพลั่วไป enchant ป่ะ
ไม่มีอะไรพี่มีแต่ขวาน
เลเวลก็ไม่มีถามว่าทำไมพี่เฟรมไม่มีเลเวลนะทุกคน เนี่ยเพิ่งโดนไดโนเสาร์แดกตายไปครับผมใช่ เฮ้ยนี่ก็ฟ้าผ่าดีจังเลย
<chuckles> จะเข้าไปสาธิตหน่อย เอาซะตายเลย
ไปทุกคนเราปล่อยไปก่อนอุ้ยสไปโนนี่ก็ตัวเบลเลอร์ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่นานน่าจะฟักเดี๋ยวว่าเราไปเอาพลั่วแล้วก็มานั่งทำ
จุบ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  อืม
ทางเข้าสวนไดโนเสาร์เราด้วยครับ ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ work
จุบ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 
work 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 ทางเข้าสวนไดโนเสาร์เหรอมันต้องใช้
ไปไอหินได้เผาตรงนี้ว่ะ
พลั่วอยู่ไหนนี่ เฮ้ยแมงดาบอกว่ามันจะฟักจระเข้พี่
ตอนไหนอะ
ไม่รู้อ่ะมันมีใคร
มันต้องทำกรงติดน้ำก่อนไม่ใช่เหรอ
คือจระเข้อ่ะมันเลี้ยงบนบกไม่ต้องมีน้ำเลยก็ได้แต่ที่เราจะต้องใส่น้ำเพราะว่ามันจะได้สวยไง
อ๋อ เฮ้ยแต่มันไม่เท่ ไม่เท่ไม่เท่
เออมันจะเลี้ยงแบบหน่อมแนมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
เออไม่ได้
เลี้ยงแบบ กระหล่งโป้งอ่ะไม่ใช่นะทุกคนต้องแบบดูดีมีสถุนหน่อย
เออ
อะโถเอ้ย
ถึงหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ก่อนทุกคน พื้นที่โอ้โหเลเวลหายหมดกูตาย
ถ่านเราจะหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ถ่านเราหมดแล้ว
ถ่านหมดบ้าน
ใช่
เยี่ยมเลยทุกคน
สุดยอดไปเลยฮะ
ไม่เสียดายอ่ะผมมีไอ้นั่นอ่ะมีโชคลาภอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยผมตกลาวาตาย
เออ ไปตายโง่ๆโอ้โห
คือผมมัวแต่พูดไว้ทุกคนแล้วกูก็ล่วงลงลาวา แล้วก็ปีนขึ้นไม่ได้แล้วกูก็ตาย
<chuckles> อย่างจ้อยเลย
เดี๋ยวเรามาทำเป็นหอคอยไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะหอคอย
ให้ตายเถอะ
หอคอยสัก2หอคอยนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ บอกเลยว่า step การสร้างหอคอยพี่เวฟนี่ เป็น2 รองใคร้
โอ เป็นสองรองใครล่ะ
ไม่รู้อะ
เอาโอ้
เอ้ย ผมสร้างไม่สู้พี่แมงดาหรอกพี่แมงดาเขาเก่ง
เย้ย
เถอะ
นี่
เป็นที่รัก
โอ้โหโคตรถ่อม
เป็นที่รักของน้องๆ
เออ
เป็นที่รังเกียจของกู
<chuckles>
เป็นบุคคลที่โคตรน่ารังเกียจไอ้คนเนี้ยอันนี้เราทุบ
<chuckles>
วางโอเคแล้วก็ ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็น
เอ
มันจะต่ำไปไหมทุกคน
อืม
ว่ามันต่ำไปอ่ะผมขึ้นมาสักบล็อกแล้วกันเนาะ
ชุบชุบชุบ
แล้วก็เราจะใช้เป็นไอ้เจ้าโต๊ะคราฟนะครับแล้วก็ คราฟไอ้นี่เข้ามา
บ้านเตาเผาไว้ไหนดีวะ
เราจะวางไว้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
หืม
เอ้ยวางไว้ประมาณนี้ ไอเครื่องนั้นมันมีอะไรให้เราใช้เปล่าวะไปดึง
ไอ้เครื่องไหน
ไอเครื่องนี้มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างบล็อกได้ เดี๋ยวนะ
มีเนี่ยมีเยอะแยะเลยอ่ะมีแบบหลายทรงหลายแบบ
ผมว่าเราต้องไปเอาไอ้เครื่องนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ไว้ทุกคน
อืม
มันจะได้แบบดูที่เอ้ยเครื่องนั้นมันเอาไว้สร้างบ้านสร้างอะไรมันดูสวยมากเลยด้วยพี่
ใช่
แต่ว่าเราไม่ใช้กันอ่ะมึงโง่เลย
อ้าว
ไปเดี๋ยวเราไปเอามาใช้หน่อย
<chuckles>
มันจะได้เป็นอะไรที่มันดูดีเอ้ยมีปลูกต้นไม้หน้าบ้านกูเพิ่งสังเกต
จึบ
ขอดูหน่อยครับ เอา เดี๋ยว
อะไร
อ๋ออยู่ข้างล่าง
อะไร นึกว่าเกิดอะไรขึ้นตายเถอะ
นั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้า
มันจะมีบล็อกอะไรที่เราพอใช้ได้ป่าวะเนี่ย ที่แบบพอเอ้ย อันนี้ เอ้ยอันนี้น่าสนว่ะ
จึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูลองดิ อันนี้น่าสนอันนี้น่าสนเดี๋ยวทุบไปด้วยเลยแล้วกัน
จึ๊บแล้วก
อันนี้น่าจะ work ทุก็คน
เฮ้ย
ไอ้นั่นก็ฟ้าผ่าดีจังเลย
โคตรเดือด
โอ้โธ
รังแก monster
<laughs> มึงนี่ผ่าเอาผ่าเอา บ้าเอ้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราลองเอานี่ไปดิผมคิดว่ามันต้องมี
เออ ผ่าได้ผ่าดี
อะไรที่มันก็มันต้องแจ่มเอ้ยเดี๋ยวเราลองไปใส่ดิ มันจะเป็นไง <laughs> มันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวนะ ครับเป็น ไอ้นี่มา กูจำได้ว่ากูเพิ่งนอนไปไม่ใช่เหรอทำไมมันรู้สึกว่ามันมืดเร็วจัง อันนี้เราวาง
เฮ้ยเราเพลินไงเราเพลิน
อันนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ทุบโป๊ะ
ชึบปุ๊บแล้วก็
ใส่เป็นอันนี้ ว้าวดูโคตรทุเรศเลยบ้าเอ้ยกูไม่ใช้ละ <laughs> โอ้ ทุเรศอัปเปดมากเลยโอเคเราจะไม่ใช้มันแล้วกันนะทุกคนนะ เราปล่อยมันทิ้งไปเลยแล้วกันนะ นี่เราก็จะต่อขึ้นมาครับ
จึบ
มาประมาณ3บล็อกก็น่าจะเกินพอ3บล็อกโอเคแล้วก็ใส่เป็นไอ้เจ้า
จึบ
ไม้เบิร์สเข้าไปไม้โอ๊
อื ม ดินดินดิน
กแล้วก็เราจะมา มันควรเป็น4ป่ะ อ่ะ4ก็4ป่ะ
จึบจึบตรงนี้ก็ใส่ไป
อ่ะ4 บล็อก เฮ้ยพี่เฟรมตอนนี้ทำอะไรวะ
หืม พี่ทำบ้านเตาเผาอยู่อ่ะ
อ๋อ
อืม
เออไม่มีอะไรหรอก
ตอนนี้น่าจะ ยังไม่เสร็จอ่ะ <chuckles>
บ้านเตาเผาใช่ไหม
เออ
ทำไว้ตรงไหนอะ
ตรงคอกบัว
อ๋อเออทำเป็นแบบว่ามีเตาเผาเยอะๆแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยๆด้วยนะ
อืม ได้
สวัสดีซอมบี้มึงคิดจะมาแดกกูเหรอเสียใจด้วยนะเพื่อนเราอยู่ข้างบนนายอยู่ข้างล่างนายต้องไปตาม skeleton มายิงเรานะเพื่อนนะ
โอ้ไม่สวยไม่ใช่พี่อะครับ ตรงนี้
โห มึงฟาร์มเสร็จเลย มึงเดี๋ยว
เฮ้ยของมันดี
ไปฟาร์มมาเยอะมึงไอ้ปอน <coughs>
<chuckles>
มึงสร้างเป็นบ้าน มันมืดโอเคกูขอโทษ
อ๋อ
เอ้ยเรานอนได้นะ
นอนปะนอนปะ
<laughs> เรานอนได้นะตอนเนี้ยเดี๋ยว อันนี้เราทุบ เดี๋ยวตรงนี้นะพี่เวฟว่าเราจะแต่งตรงช่วงกลางๆเขาอยู่นะครับเราไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยวพี่เวฟซัด
ไปละนอนดีกว่า
ให้มันดูสวยงามแน่นอนไปนึง
เฮ้ยมึงขี่ม้าแต่ไหนอ่ะ ดูมันขี่ฟัน
มันไปหาจับม้ามาขี่อะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนั้นกูตัวอยู่วะเนี่ยไอตัวน้อยๆสองตัวไอตัวน้อยๆสองตัวเราต้องเข้าไปเช็คว่าไอตัวน้อยๆสองตัวมันเฮ้ยไม่เกิดแล้วเดี๋ยวกูขอดูก่อนดิ
เอ้ยขี่ม้ามาฟาดฟันกู คนตีนเดี๋ยวมึงเนี่ย เฮ้ย เร็ว
นี่ไงเจอแล้ว โอ้ โอ้โอเคเราใส่
มีอะไรวะมีอะไรวะ
อาหารมาให้เขาครับ ใส่มันกินพืชเนาะ
ใส่ไปใส่ไป
นี่เราใส่ไปประมาณ200อ่ะ300โอเค
มึงใส่เป็น300เลยเหรอ
แต่ มึงขับม้าเข้าไปเลย ออกมาออกมา
ม้ามันแรง
ออกไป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  ไปหลับไปนอนกันนี่โอ
ครับม้าออกไม่ได้เอ้ยออกได้ว่ะ
้มาบุงบุงเบียดเบียดเลยตรงนี้เฮ้ยพี่
เฉย
ไอพี่รอวันไหนที่แมงดามันไม่ได้มาอัดคลิปนะเว้ย
อะไรอะไรอะไร ทำไมวะ ฆ่าม้ามันเด้อหรือฆ่าเมียมันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวฆ่าไดโนเสาร์มัน
ไม่ <laughs> อย่าหายนะมึงอ่ะอย่าหายนะบอกก่อนมึงอย่าหายนะ
มึงหายไปแล้วมึงตายเนาะตายเนาะ
เออตายนะตายนะอย่าหายนะ
ตายเนาะ
หายปุ๊บวาร์ปนะวาร์ปนะ
เออวับนะ
ไม่เหลือเลยนะอย่านะอย่านะโถ ห้ามหายนะเว้ยห้ามหายนะเว้ย
เท่อย่างเท่ตัวนี้
เดี๋ยวนะเราต้องมาตกแต่งไอ้เจ้าสวนตรงทำไมผมรู้สึกว่ามันดู
ดูเลยวะ
กันหลงโป้งมาเลยที่กูสร้างแหละ อ่ะโอเคเดี๋ยวว่าผมจะพยายาม ตกแต่งให้มันดูดีแล้วกันนะทุกคนนะ
ชุบชุบชุบตรงนี้
วิธีการตกแต่งของเราก็คือเราจะมาค่อยๆใส่ ฐานเข้าไป อันนี้ฮึบแล้วก็ไอ้ส่วนตรงกลางเราจะใช้เป็นสแลบนะทุกคน
ชุบ ชุบชุบชุบ
สแลบคันไปอย่างนี้ ให้มันดูแบบว่า มีมิติขึ้นนิดนึง โอเคแล้วเราก็จะใส่เป็น ไอ้เจ้านี่ ตัวนี้ โอเคแล้วก็เราจะใส่เป็น
ไม่น่า
ไอ้เจ้า
ไม่น่า
<laughs> เป็นเหี้ย
เอาไม้มาหน่อยเอาไม้มาหน่อย ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
มึงขอไม้เหมือนมึงกำลังจะฆ่ามันนะ
เออ
มึงดอ
อยู่ไกลมันอยู่ไกล
มึงดอ
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วเยอะเยอะ
มึงดาวบอกกูทำอะไรให้มึงเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ใส่
<laughs>
เดี๋ยวว่าวิเวจะตกแต่งตรงนี้มันดูดีๆหน่อยนะทุกคนเนาะ
จุบแล้วก
ให้มันเป็นแบบว่าทางเข้าสวนไดโนเสาร์ของเรา
็ โต๊ะครับหนึ่งอัน
คือเราจะค่อยๆ ไอ้พวกคอกที่เราสร้างไปเราจะเป็นคอกชั่วคราวนะอันนี้เราจะทำคอกจริงๆในนี้
ใช่เออ
นั่นคือคอกชั่วคราว
อุตส่าห์ตั้งใจทำของชั่วคราวซะงั้น
โอ้โห สวยก็ไม่สวยกระหลงปุ้งต่างหาก
โอ้ โอ้โหดูดิทุกคนมันว่าของพี่
ยอดคอกนั้นเป็นคอกจริงมันจะเป็นไปได้ยังไง
โอ้โห
เรียบร้อยทุกคน
เฮ้ยกูท้อใจเลย
เราได้แล้วว่ะทุกคน
จุ๊บจุ๊บมานี่
มันคือ สถานที่ นะไอ้ตรงนี้กูจะแก้ไงดีวะเนี่ย อ๋อ โอเคผมรู้ละเราจะแก้ไง
เอ
เราจะแก้โดยการใส่ไปอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยทุเรศกว่าเดิมอีกเดี๋ยวนะเราจะแก้เป็นยังไงดีวะอันนี้มาใส่ดิ อันนี้มาใส่ก็ไม่สวยอ่ะ มันมีอะไรที่แบบว่า ใส่แล้วแบบดูจีเลยป่ะวะ ใส่แล้วดูจี
ใส่ไป2 อัน
ไม่น่ามีทุกคน
ก็
งั้นเราก็ต้อง ยัดเป็นไอ้เจ้าบล็อกอันนี้แหละน่าจะ work สุดละ แล้วตรงนี้เราแต่งลวดลายของเขานิดนึงนะวิวก็จะ ทุบตรงนี้ออกครับ ให้มันเป็นอันนี้ผมให้เป็นแค่เสาทางเข้านะทุกคนเราจะไม่ทำให้มันเข้าไปข้างในได้
จุ๊บจุ๊บ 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 เย้ย
เราจะให้มันอยู่แต่ข้างนอก อันนี้ทุบ โอเค งะ โอ้โหดูดีแบบไม่สวย โอเค
เฮ้ย
<laughs> ดูดีดูดี
โอ้โห
อันนี้เราต้องมาใส่เป็นไอ้เจ้า เขาคิดแบบอ๋อโอเคกูคิดออกแล้ว กูพังออกเลย คือเราจะต้องสร้างให้มันเหมือนกันนะทุกคน อันนี้เราทำอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ชึบแล้วก็อันนี้
เราจะเอาไอ้เจ้า อันนี้มา อันนี้มาอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่
ชึบ
แล้วเราก็จะทำเป็น
ชึบ ชึบ
เดี๋ยวนะอยู่เดี๋ยววะ เจ้าบล็อกอ่ะนี่สแลบ ปึ๊บ
ชึบชึบชึบ
ไอ้ ว้าว
เรียบร้อยโอเค
ความสวยอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็นหลังคา
<laughs> ว้าวความสวยอยู่ตรงไหน <laughs> ว้าวทำไมเหมือนยิ่งสร้างมันเหมือนยิ่งเละวะเนี่ย ว้าวทำไมมันดู
ยิงเละๆเนี่ยศิลปะโอ้โห
ทุเรศอย่างงี้วะเนี่ย นี่ใส่ไหม นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้
ปุ๊บ ปุ๊บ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 
หนึ่ง
ปุ๊บ
สอง เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยววิวว่าวิวจะสร้าง <laughs> เดี๋ยวเหลือหลังคาด้วยยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยววิวว่าวิวจะสร้างเจ้าไอ้ตึกตรงเนี้ยไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมให้มันเป็นแบบว่าทางเข้าสู่
จุบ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 
สวนไดโนเสาร์ของเราซึ่งสวนไดโนเสาร์ของเราก็จะทำบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวไอ้เสาตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เวจะตกเติมแต่งหลังคาแล้วก็เราจะสร้างมันไว้สองที่ติดกันเนาะก็จะเป็นแบบว่าสถานที่เข้าไดโนเสาร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็น
โอ้ โอเค เย้ย
ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีรถด้วยเหรอ
ยังไม่ลง mod
อ๋อนึกว่ามีรถด้วย
<laughs> ยังไม่ลงยังไม่ลงตอนนี้ปล่อยไปก่อนเดี๋ยว
อ๋อ ชอบเลยถ้ามีรถเนี่ยยังชอบ
กูลืมไป
ลืมไรอ่ะ
ฟักไข่สไปโนไว้หนูวะ
เออเอามาฟักเลยดิ
นี่ไง ไข่สไปโนได้แล้ว2 ฟอง เรียบร้อยทุกคน เราจะเอาไปปล่อยเลยด้วย เราจะได้มีแบบสไปโน3ตัวใช่
<chuckles>
สไปโน 3ตัว
แล้วสมมุติถ้ามันตัวใหญ่แบบเท่ากัน3ตัวไม่เต็มคอกเลยเนี่ย
ใช่มันจะเต็มคอกมากเลยพี่
หนาแน่น <chuckles>
มันจะหนาแน่นแล้วเวลาเราย้ายมันไปนี่เราต้องระมัดระวัง
ระมัดระวังอะไร
กูกลัวมันแดกวิ่งไปแดกตัวคอกอื่นนะดิ วันนี้ลูก้
ตายแล ว
อย่ากัดพ่อนะลูกนะ ใจเย็นดิอย่าคำรามดิกูกลัว <laughs> มึงนี่มีประวัติกัดพี่เฟรมด้วยแหละเจ้าของมึงแท้ๆอย่า
<chuckles> <chuckles> มึงแดกกู
อ้าสิ คนจะออกจากประตู
มึงตาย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 
ยัง เอาละทุกคนก็คลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ
หิวดิมือหิวดิ ใช่
อันนี้ ที่ฟาร์มหินหรือศาลพระภูมิวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหยัง
ไม่เห็นจะสวยเลยโอ
ไม่เสร็จ้ มันยังไม่เสร็จโอ้มึงใจเย็นดิ
อ๋อมีตบ แน่ แน่ อะไรครับอะไรครับ
เอา
เอา
ไอ้บูทหน่อยบูทกูช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ออกมาออกมาออกมาพี่เฟรม
โอเค
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เร็วเร็วเข้าเร็วเข้าขึ้นมา
ไอ้ใครวางกับดักขึ้นไม่ได้
ใครมึงมาวางตรงนี้เนี่ยแมงดามึงกูตีแล้ว ได
เฮ้ยกว้นตีนนะมึงเนี่ยได้คน
พี่ พี่ มาดิมาดิพี่นี่มาดิตัวนี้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 พี่ตัวนี้ตัวนี้
ทำงาน เดี๋ยวได้
เอ้ยได้มึงวางมันตีนเหรอ
เฮ้ยมึงดูมันเปลี่ยนสี
เอ้ย
เอ้ย เปลี่ยนสีเหรอเปลี่ยนสีเหรอ
พอพี่พอเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวเปลี่ยนสีเหรอ
เนี่ยสั่งสอนนะเบื่อสั่งสอนนะเบื่อสั่งสอนนะเว้ยนี่ก็สั่งสอนนะมึงอย่าให้พวกกูได้ตีจนตายนะอย่านะอย่านะ
<chuckles> เออ ตะขาบมึงตายนะตะขาบมึงตายนะ
อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ
ไม่วางกับดักโด
อะไรครับอะไรครับกูมีโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปละ
เออ บายครับผม
อะไรอะไรครับอะไรครับเนี่ยหาวางกับดักคนนู้นคนนี้นะมึงเนี่ย